สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที่น่ารักของหมอลำเสียงวิหคทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟ้าพิมพ์วาไรตี้นะคะ วันนี้แอดมินมีข่าวดีๆ มาแจ้งให้แฟนคลับของหมอลำเสียงวิหคทราบนะคะ วันนี้วันที่ สอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีบินตามเสียงวิหคเจ็ดนะคะ เป็นคอนเสิร์ตหมอลำเต็มวง แล้วก็แสดงซอดแจ้งเลยนะคะ ชมเต็มอิ่ม สอง วัน วันที่ สอง และวันที่ สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ บัตรราคา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทค่ะ ชมเต็มอิ่ม สอง วันเลยนะคะ ถ้าแฟนๆสนใจเข้าร่วมชมในกลุ่มปิด ติดต่อได้ที่เพจ Facebook หมอลำเสียงวิหค และโอนเงินได้ที่บัญชีธนาคารกสิกรไทย เลขบัญชี ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม สี่ เจ็ด สาม แปด สาม สาม นะคะ ชื่อบัญชีห้างหุ้นส่วนจำกัดหมอลำเสียงวิหคนะคะ แฟนๆเข้าไปชม เข้าไปดูได้ในเพจ Facebook ของหมอลำเสียงวิหคนะคะ ตอนนี้เปิดขายบัตรแล้วค่ะ และถ้าหากทางคณะกรรมการเจ้าภาพ สนใจติดต่อหมอลำเสียงวิหคไปแสดงในงานต่างๆ ติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หก เก้า หก เก้า แปด เก้า ห้า ห้า นะคะ ศูนย์ เก้า หก เก้า หก เก้า แปด เก้า ห้า ห้า ค่ะ ขอบพระคุณแฟนคลับทุกท่านที่รักและชื่นชอบหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรนะคะ
เห็นใจคนมีเมียเคลียร์ปัญหาทุกวันจะแบ่งปันเวลาไปหาสมัยเธอก็รู้ว่าพี่รักเจ้าเพียงไหนเฝ้าห่วงใยอยู่ทุกวันเวลามาเรื่องภรรยาไม่ใช่กลัวเพื่อครอบครัวให้เกียรติเขาเป็นธรรมดา รอหน่อยนะพี่จะไปหาพี่รักษาอย่าเพิ่งน้อยใจ เป็นจังไหนถือว่าเป็นอย่างเป็นจังไหนก็ยังมีเจ้าบ่เคยปากเคยปล่อยอดใจคอยขอเวลาพี่บางครั้งต้องยังเอาไปและเจ้ามันแค่สองคนกันกันมาแต่โดนบ่มีรอยร้าวยอมเสียสาวให้ไม่แคร์ใคร ทั้งที่รู้อยู่แก่ใจ ว่าพี่มีเมียแล้วยังอุตส่าห์ให้โอกาสแน่ ชื่นชมแล้วต้นรักไม่จาง บางคืนนอนหัวใจโศกเศร้า คิดถึงเจ้าตอนกอดเมียกอดลูก ลึกซึ้งด้วยความพันผูกรักเมียรักลูกแล้วก็ยังห่วงเธอ